มันเริ่มต้นมาตั้งแต่เคลื่อนจากสะพาน มันเอาว่าน้ำเพื่อนึ่งจะเอาทำชลประทาน
หลักหมุดแสดงแนวเขตเวนคืนที่ดินของกรมชลประทานเพื่อใช้ทำคลองส่งน้ำในโครงการพัฒนาลุ่มน้ำตาปีภูมิดวงจำนวนหลายสิบต้นถูกเจ้าหน้าที่นำมาปักทิ้งไว้บนที่ดินของครอบครัวนินทับ
จำไม่ได้เลยโลตัด
โดยที่ไม่ได้มีการแจ้งให้เจ้าของที่ดินรับรู้ถึงความเป็นมาของโครงการแต่อย่างใดทั้งๆที่เป็นที่ดินที่มีโฉนด
ปักลักกับลุงไม่อยู่แควนก็ไม่ได้อยู่กว่านั้น
อย่าบอกว่าไปทำข้าวล่าม
มามาเห็นปักลักแล้วปักลักแล้ว
ไปทำข้าวล่ามส่งโรงเรียน
แต่ว่าทิ้งช่วงหลายๆเดือนนะต่อมาทำ
ทิ้งนานแล้ว
มามาเห็นปักแล้ว
ค่ะ เนี่ยก็มาตั้งกล้องตรงเนี้ย ป้าถ้ามาทำไรเราบ้าวเชยทำไรเราบ้าวเชยถึงอ่ะพอคำที่สามถึงแกว่าโครงการห้าสิบปีป้าเออป้าไม่ต้องตกใจ
ตลอดระยะเวลา สามสิบสอง ปีของสองสามีภรรยาวัย เจ็ดสิบ ปีคู่นี้ต้องทำงานรับจ้างเก็บเงินซื้อที่ดินจำนวน สิบสอง ไร่สำหรับทำสวนยางพาราและสวนผลไม้เพื่อใช้เป็นแหล่งหารายได้สำหรับเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในบั้นปลายของชีวิตและหวังจะมอบเป็นมรดกให้กับลูกๆทั้งห้าคน แต่ในวันนี้พวกเขากำลังวิตกกังวลว่าที่ดินผืนนี้กำลังจะถูกเวนคืนนำไปทำคลองส่งน้ำเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับเกษตรกรที่ทำนาซึ่งพวกเขาก็บอกว่าตลอดทั้งตำบลที่พวกเขาอยู่อาศัยปัจจุบันแทบจะไม่เหลือชาวบ้านที่ทำนาเพราะได้เปลี่ยนจากการทำนามาเป็นสวนยางพารากว่า สามสิบ ปีแล้วและทั้งตำบลก็เหลือที่ดินที่ชาวบ้านทำนาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่เท่านั้นโครงการนี้ทำไปก็จะสร้างปัญหามากกว่าแก้ปัญหาให้ชาวบ้าน
จะทำก็ทำแบบว่าสร้างความเดือดร้อนนะ เดือดร้อนเพราะคนไม่มีที่อยู่และไม่มีที่ จะทำความสะดวกให้จริงแหละแต่ว่าเดือดร้อนมาก่อนแล้วส่วนผมเองนี่เดือดร้อนทันทีทำเมื่อไรแล้ว ผมว่าน่าจะคิดดูทางรัฐบาล แก้ปัญหาหรือสร้างปัญหาตอนนี้แล้วให้ดีเขามาพูดว่าจะเอาน้ำที่ตรงนี้ไปใช้ได้ยังไง จะลอกคลองเล็กๆก็ได้ให้ชาวบ้านก็ได้ใช้ขึ้นมาแต่ทำแล้วทุ่มไปเลยไม่ได้ใช้ กี่คลองแล้วตำบลน้ำรอบที่ทำ ไม่เคยได้ใช้น้ำ
การปักหลักหมุดแสดงแนวเขตเวนคืนของกรมชลประทานเพื่อสร้างคลองส่งน้ำสำหรับแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรสร้างความกังวลใจให้กับชาวบ้านเพราะเป็นที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์การบุกรุกเข้ามาปักหลักหมุดจึงถือเป็นการละเมิดสิทธิของชาวบ้านและส่วนใหญ่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำแต่อย่างใด
เนี่ยป้าไม่เดือดร้อนเรื่องน้ำ นี่ถ้าป้าพอชวนประธานมาหมดเนี่ย
<laughs>
รถไปได้ถึงไหนไป โอ้น้ำมันบ่อบาดาลน้ำมัน
ก้าวน้ำเนี่ยเจ้าบ่อ ไอ้น้ำไม่ลำบากแค่นี้น้ำกินน้ำใช้ไม่ลำบาก
นั่นแหละบ่อบาดาล บ่อบาดาลโลเบานั่นโลนึงก็ติดเมื่อน่ะติดต่างน้ำตึ้งควายตีนบ้านโลบ่อบาดาล ตึ้งควายนอนหน้าป่าป้ามนี่โลพึ่งโปรน่ะก็มันจอบ่อบาดาลนี่แกป้าบ่บ่อบาดาลสามโล
ถึงแม้โครงการพัฒนาลุ่มน้ำตาปีพุมดวงจะยังไม่ได้ลงมือก่อสร้างแต่ก็กำลังสร้างความหวาดวิตกให้กับชาวบ้านเพราะกลัวว่าจะถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐละเมิดสิทธิเหมือนเช่นในอดีตที่ผ่านมา